Fed สาดน้ำเย็นใส่ตลาด หุ้นสหรัฐและคริปโตโดนถล่มพร้อมกัน Ethereum ร่วงนำ Bitcoin กระโดดลงตาม นี่คือการย่อตัวแรงก่อน rebound หรือเปล่า Bloomberg แฉพอร์ตมหาเศรษฐี Justin Sun ทำตาเขม่นสวนทันที บอกนี่นักข่าวกำลังเขียนบทให้โจรลักพาตัวอยู่หรือไง แค่ถือเหรียญก็ได้ สามเปอร์เซ็นต์ สอนแบบจับมือทำให้คุณเก็บโปร Nexo นี้อย่างปลอดภัย Trump เชียร์ Bitcoin แต่รมวคลังสาดน้ำเย็นใส่ทันที นี่คือเล่นคู่กันหรือแตกคอ ร่างกฎหมาย Bitcoin สหรัฐติดค้างในสภา ความฝันที่จะเป็นเจ้าแห่งโลกคริปโตคงต้องรอถึงรอบกระทิงหน้า ตลาดเวียดนามอ้วนฉุก แต่คำแรกกลับถูก Upbit เกาหลีคว้าไป กอบต้นแบบ Upbit ทั้งชุด กระดานคริปโตแห่งชาติของเวียดนามจะพลิกโคลงแซงได้หรือไม่ รู้ข่าวสารคริปโตก่อนใครผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆของ บี ที วี และมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันได้ที่ Line Open Chat BTV Thailand วันศุกร์ที่ สิบห้า สิงหาคม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องภาษาไทยของ Bitcoin ที วี คริปโตรายวันกับดัชชีผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ แล้วเรามาดูข่าวสารในตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาในวงการคริปโตกันค่ะ ตลาดแรงงานสหรัฐยังคงแข็งแกร่ง โดยจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานครั้งแรกในสัปดาห์ เมื่อวันที่ เก้า สิงหาคมอยู่ที่เพียง สองแสนสองหมื่นสี่พัน รายค่ะ ซึ่งต่ำกว่าที่คาดการเอาไว้ แต่ดัชนีราคาผู้ผลิตหรือ พี พี ไอ ในเดือนกรกฎาคม พุ่งขึ้น ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งนับได้ว่าเร็วที่สุดในรอบกว่า สาม ปีค่ะ ทำให้ความหวังที่ Fed จะลดดอกเบี้ยในเดือนกันยายนแทบจะดับลง และ Wall Street ก็เปิดตลาดในแดนลบ ดาวโจนส์ร่วง ศูนย์จุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ลดลง ศูนย์จุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และ NASDAQ ก็ลดลง ศูนย์จุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ขณะที่ตลาดคริปโตก็โดนกระทบเช่นกัน Bitcoin ร่วงจากระดับ หนึ่งแสนสองหมื่น ดอลลาร์ ลงมาที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์ ส่วน Ethereum ลดลง สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เหลือราวๆ สี่พันหกร้อย ดอลลาร์ นักวิเคราะห์ก็เตือนว่าในเดือนกันยายนอาจจะเป็นช่วงเงียบของคริปโต แต่ก็ไม่ควรตื่นตระหนกค่ะ เพราะหากกระแสเงินทุนโลกไหลกลับเข้ามาในไตรมาสที่สี่ และปัจจัยมหภาคเอื้อ ตลาดกระทิงก็อาจจะกลับมาแข็งแกร่งด้วยแรงอานุภาพจากสภาพคล่อง ในตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาตลาดคริปโตกลายเป็นงานเลี้ยงชำระบัญชีค่ะ มีเทรดเดอร์กว่า สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน รายโดนกวาดเรียบ และขาดทุนรวมกว่า หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งเจ็ด พันล้านดอลลาร์ โดยฝั่ง long เจ็บหนักที่สุดค่ะ สูญไปกว่า แปดร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านดอลลาร์ ในขณะที่ฝั่ง short เสียไป หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านดอลลาร์ Ethereum ก็รั้งอันดับหนึ่งของบัญชีผู้บาดเจ็บค่ะ ด้วยการถูกชำระบัญชีมูลค่า สามร้อยห้าสิบสอง ล้านดอลลาร์ ตามด้วย Bitcoin ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านดอลลาร์ โซลาน่าและ เอ็กซ์ อาร์ พี ก็ไม่รอดเช่นกันค่ะ สูญไป หกสิบสี่จุดเก้าห้า ล้านดอลลาร์ และ ห้าสิบแปดจุดเก้าเจ็ด ล้านดอลลาร์ตามลำดับ โดยการชำระบัญชีครั้งใหญ่ที่สุดเกิดบนสัญญาของ Perpetual อี ที เอช ยู เอส ดี ที ค่ะ ของ โอ เค เอ็กซ์ ที่ได้หายวับไป หกจุ จุดสองสี่หกเก้า ล้านดอลลาร์ในพริบตา โดยความผันผวนล่าสุดที่แกว่งแรงราวกับเครื่องล่าไส้เทียน เทรดเดอร์ที่ใช้เลเวอเรจสูงจึงกลายเป็นเป้านิ่งค่ะ และสำหรับสายเก็งกำไรระยะสั้น ควรใช้เลเวอเรจต่ำ ตั้ง stop loss ให้รัดกุม ไม่ฉะนั้นชื่อคุณก็อาจจะปรากฏขึ้นบนบอร์ดชำระบัญชีเป็นรายถัดไปก็ได้ บรรยากาศของ Bitcoin ในตอนนี้ถือว่าดูดีเลยทีเดียวค่ะ เรามาดูกันที่อัตราค่าธรรมเนียม Funding Rate กันหน่อยดีกว่าค่ะ BitMEX อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ Bybit อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้าสี่เปอร์เซ็นต์ โอ เค เอ็กซ์ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามสองเปอร์เซ็นต์ และ Binance ก็ขยับขึ้นมาเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทั้งหมดนี้ขึ้นเป็นบวก และนี่มันชัดเจนเลยค่ะว่า ฝั่ง bull ทุ่มเงินซื้ออัด short ดัน leverage ไว้แบบมั่นคงสุดๆ ทาง CryptoQuant ก็ออกมายืนยันค่ะว่า Funding Rate ของ Bitcoin ติดบวกต่อเนื่องมาหลายวันแล้ว สะท้อนให้เห็นว่าตลาดได้มั่นใจในโอกาสขึ้นระยะสั้นแบบสุดๆ แม้อัตราเงินเฟ้อจะยังสูง ความคาดหวังในเรื่องของ Fed ลดดอกเบี้ยถูกเลื่อนออกไป และภาพรวมของเศรษฐกิจมหภาคดูจะกวนใจอยู่บ้าง แต่ฝั่งของ อี ที เอฟ ก็เหมือนใส่ถุงร้อนให้ตลาดเต็มๆค่ะ เมื่อวาน Ethereum อี ที เอฟ ได้ดูดเงินเข้าไปถึง หกร้อยสามสิบเก้าจุดเจ็ดสี่ ล้านดอลลาร์ ส่วน Bitcoin อี ที เอฟ ก็รับเพิ่มไปอีก สองร้อยสามสิบจุดห้าห้า ล้านดอลลาร์ สถาบันจัดเต็มช้อนทุกจังหวะที่ราคาย่อ ในระยะสั้นก็อาจมีแรงกดดันจากปัจจัยมหภาคมาหลอกหลอนกันอยู่บ้างค่ะ แต่ถ้าในไตรมาสที่สี่เงินไหลเข้ามาเมื่อไหร่ ฝั่ง bull ก็มีสิทธิ์จุดไฟให้ตลาด rebound รอบใหม่ได้ทันที ฝากกดไลค์และกดติดตามกันด้วยนะคะ เพื่อรับข่าวสารล่าสุดในวงการคริปโต บล็อกเชนและเหมืองขุดในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา และอย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ เพื่อเข้าร่วมเป็นสมาชิก และรับเคล็ดลับความมั่งคั่งได้ตั้งแต่ทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เลยค่ะ ในช่วงนี้ Justin Sun เรียกได้ว่าเป็นแขกประจำของเทรนด์ที่ร้อนแรงค่ะ โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมเขาได้เดินทางไปที่สหรัฐ เพื่อเคาะระฆังเปิดตลาด NASDAQ ให้กับการเข้าตลาดของ เอส อาร์ เอ็ม Entertainment แถมบริษัทนี้ยังได้เปลี่ยนชื่อเป็น Tron Incorporated ค่ะ และยังได้เปลี่ยนตัวย่อหุ้นเป็น Tron กลายเป็นป้ายโฆษณายักษ์ให้เขาแบบฟรีๆ และไม่กี่วันถัดมาค่ะ ในคืนวันที่ สาม สิงหาคม เขาก็ได้สวมชุดนักบินอวกาศขึ้นยาน New Shepard ของ Blue Origin ท่องอวกาศแบบ Suborbital สิบ นาที สิบสี่ วินาที และคว้าตำแหน่งชาวจีนเชื้อสายฮ่องกงที่เป็นนักบินอวกาศพาณิชย์อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์
Hi, I'm Justin Sun. I'm floating in the in the space.
แต่ความฮือฮาจากอวกาศยังไม่ทันจาง เขาก็ได้กลายเป็นประเด็นร้อนอีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะ หลังจากที่มีคดีความกับ Bloomberg จนเป็นจุดสนใจหลักของสื่อ
Justin Sun ผู้ก่อตั้ง Tron ได้ยื่นฟ้อง Bloomberg ต่อศาลรัฐบาลกลางรัฐเดลาแวร์ พร้อมกับขอคำสั่งห้ามชั่วคราว โดยเรื่องได้เริ่มต้นมาในเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้ นักข่าว Bloomberg ติดต่อทีมงานของเขาเพื่อใส่ชื่อเขาในดัชนีมหาเศรษฐี Bloomberg Billionaire Index พร้อมกับสัญญาว่าจะเก็บข้อมูลการเงินให้เป็นความลับ โดยเฉพาะปริมาณคริปโตที่ถืออยู่ ซุนตกลงให้ความร่วมมือ แต่ในภายหลังกลับพบว่า Bloomberg ไม่เพียงแต่เปิดเผยรายงานอย่างละเอียดในเรื่องของการถือครองคริปโตของเขาในดัชนี แต่ยังมีข้อมูลผิดพลาด และนำข้อมูลไปอ้างอิงในข่าวอื่นที่ไม่เกี่ยวข้อง โดยในวันที่ สอง สิงหาคม เขาได้ส่งจดหมายให้กับ Bloomberg หยุดเผยแพร่ แต่ทางนั้นยังคงดำเนินการต่อ โดย Justin Sun ได้ระบุว่าการกระทำนี้อาจทำให้เขาเสี่ยงต่อการถูกขโมย ถูกแฮ็ก หรือแม้กระทั่งถูกลักพาตัว
Bloomberg ตอบโต้ทันทีว่าข้อมูลถูกเผยแพร่ก่อนที่เขาจะยื่นคำร้องห้ามชั่วคราว และเขาก็ไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่ามีการละเมิดความเป็นส่วนตัวหรือเกิดความเสียหายที่ไม่อาจแก้ไขได้ ส่วนเรื่องผิดสัญญานั้น Bloomberg บอกว่าไร้มูลความจริงค่ะ พร้อมกันนี้ Bloomberg ยังชูธงเสรีภาพสื่อ บอกว่าข้อเรียกร้องของเขาเท่ากับการปิดกั้นการทำงานของนักข่าว เรื่องนี้เลยกลายเป็นเวทีถกเถียงกันค่ะ ระหว่างเสรีภาพสื่อกับคำมั่นสัญญาการเก็บความลับ บางคนบอกว่าสื่อควรทำตามคำพูด แม้จะอยากได้ข่าวด่วน ขณะที่อีกฝ่ายมองว่าถ้าคุมเข้มจนเกินไป ก็อาจจะไม่มีเสรีภาพสื่อ สำหรับซุนเดิมทีตั้งใจจะติดโผมหาเศรษฐีเพื่อเสริมภาพลักษณ์ค่ะ แต่กลับกลายเป็นถูกขุดข้อมูลจนเสียหน้า แล้วก้าวต่อไปก็ขึ้นอยู่กับว่าในศาลใครจะมีหลักฐานหนักกว่ากัน พอ Trump กลับเข้าทำเนียบขาว ทิศทางของตลาดก็เปลี่ยนแปลงไปทันทีค่ะ กฎเกณฑ์เริ่มผ่อนคลายมากขึ้น บรรยากาศในตลาดก็กลับมาคึกคัก Nexo เองก็เคยเล่นไม้เด็ดนี้มาก่อนแล้วค่ะ ในช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้วที่สภาพคล่องตึงมือ ก็ได้ออกแคมเปญกระตุ้น เอ็กซ์ อาร์ พี สอง แบบ ที่ดึงเงินบนเชนได้อย่างอยู่หมัด และคราวนี้ Nexo ก็หันไปเล็งที่ ที อาร์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล เอ็ม และ บี ซี เอช ค่ะ ที่พร้อมจะแจกของจริงทันที สามเปอร์เซ็นต์ เป็นเหรียญชนิดเดียวกัน ที อาร์ เอ็กซ์ ที่มีค่าธรรมเนียมถูก ความเร็วสูง เหมาะทั้งโอนข้ามประเทศและออกเหรียญ Stablecoin เอ็กซ์ แอล เอ็ม ก็จับมือกับเครือข่ายชำระเงิน ที่ใช้ในระบบโอนเงินข้ามพรมแดนจนมีบทบาทที่โดดเด่น บี ซี เอช ก็ยังมีที่ยืนในตลาดจ่ายเงินรายย่อยและชุมชนของคริปโต เมื่อกฎเริ่มผ่อนเงินในตลาดเยอะ การเดินหมากในรอบนี้ก็ไม่เพียงช่วยให้ Nexo ยึดลูกค้าได้อย่างอยู่หมัด แต่ยังมีโอกาสสร้างแรงซื้อใหม่ให้กับเหรียญทั้งสามด้วยเช่นกัน
แผนเพิ่มผลตอบแทนทั้ง ที อาร์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล เอ็ม และ บี ซี เอช ของ Nexo มี สี่ ขั้นตอนง่ายๆ คือ หนึ่ง เพิ่มพอร์ตระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ให้ทำยอดสุทธิ สาม เหรียญนี้รวมเกิน ห้าพัน ดอลลาร์ จะซื้อโอนหรือแลกก็ได้ สอง ถ่ายรูปพอร์ต ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม เวลา ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบเก้า นาที จะมีการ snapshot ล็อกยอดที่ถืออยู่ และ สาม อย่าแตะต้องหลังถ่าย snapshot จนถึง ยี่สิบห้า พฤศจิกายนห้ามโอนหรือแลกเหรียญเหล่านี้ไม่งั้นสิทธิ์หาย สี่ คือรับของฟรีก่อน สอง ธันวาคมจะโอนเหรียญเพิ่ม สามเปอร์เซ็นต์ ของยอดที่ถ่ายไว้ เข้ากระเป๋าออมทรัพย์ ซึ่งไม่มีเพดานจำกัด ตัวอย่างเช่นถ้ามี หนึ่งหมื่น ที อาร์ เอ็กซ์ ก็จะได้เพิ่มฟรี สามร้อย ที อาร์ เอ็กซ์ ใครจะไม่ชอบของฟรี
เหรียญ Nexo ในตอนนี้อยู่ในจุดที่สบายสุดๆค่ะ เพราะ list ใน Binance Bybit Uniswap และอีกกว่า ยี่สิบ แพลตฟอร์มชั้นนำทั่วโลก มีสภาพคล่องลึกแบบมหาสมุทร ส่วนต่างราคาก็แทบจะไม่มีให้ต่อรอง และล่าสุดยังได้เปลี่ยนโลโก้ใหม่ด้วยค่ะ เว็บไซต์และ interface ก็อัปเกรดทั้งระบบ ใช้งานแบบลื่นปรี๊ด Nexo ได้ชื่อว่าเป็นขวัญใจของแฟนคลับค่ะ เพราะชอบจัดโปรพิเศษ ทั้งดอกเบี้ยถือเหรียญ รางวัลการเทรด หรือโบนัสชวนเพื่อน เงื่อนไขก็ต่ำจนใครๆก็เข้าร่วมได้ ผลตอบแทนสูงจนพวกลงทุนแบบดั้งเดิมต้องอิจฉากันเลยทีเดียวค่ะ ตัวเลขก็ชัดเจน ส่วนผู้ร่วมโปรเจกต์ก็มีรางวัลผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปีถึง แปดถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ และต่อให้ตลาดไม่ขยับก็ยังมีรายได้ติดกระเป๋าอยู่ เมื่อคืนที่ผ่านมารัฐมนตรีคลังสหรัฐสกอตต์เบเซนได้ออกมาโยนระเบิดน้ำเย็นใส่ตลาดค่ะ ในรายการ Fox Business โดยได้ยืนยันว่ากระทรวงการคลังจะไม่ซื้อ Bitcoin คำพูดนี้ถือว่าไปขัดแย้งกับคำสั่งฝ่ายบริหารค่ะ ที่ว่าด้วยกลยุทธ์การสำรอง Bitcoin หรือ เอส บี อาร์ ที่ Trump เพิ่งจะลงนามไปเมื่อเดือนมีนาคมแบบเต็มๆ และยิ่งไปกว่านั้นคือสหรัฐเพิ่งประกาศตัวเลข พี พี ไอ ล่าสุดค่ะ ที่เพิ่มขึ้นมาถึง ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน ซึ่งสูงกว่าที่คาดเอาไว้เพียง ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ อย่างมาก ทำให้บรรยากาศเงินเฟ้อร้อนแรงขึ้นทันตาเลยค่ะ แต่ผลลัพธ์ก็คือ Bitcoin ทรุดลงในทันที ทำให้มูลค่าตลาดหายไปถึง ห้าหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์ ภายในไม่ถึงชั่วโมง และจากเดิมที่ตลาดกำลังเฮฮาสนุกสนาน ก็กลับกลายเป็นงานสาดน้ำเย็นไปทั่วทั้งวงการ
หลังถูกสังคมตั้งคำถามอย่างหนัก สกอตต์ เบเซนต์ รัฐมนตรีการคลังสหรัฐ ได้ออกมาโพสต์ชี้แจงผ่านแพลตฟอร์ม X ในช่วงเช้ามืดของวันนี้ โดยย้ำว่ากระทรวงการคลังยังคงเดินหน้าศึกษาแนวทางที่เป็นกลางด้านงบประมาณ เพื่อสนับสนุนยุทธศาสตร์ของรัฐบาล Trump ที่ต้องการสร้างสหรัฐให้เป็นมหาอำนาจด้าน Bitcoin ของโลก และยังไม่ได้ปิดประตูต่อความเป็นไปได้ในการเข้าซื้อ Bitcoin โดยตรง ย้อนไปในเดือนมีนาคม ซินเทีย ลูมิส วุฒิสมาชิกพรรครีพับลิกัน เคยเสนอร่างกฎหมาย BITCOIN Act เพื่อเปิดทางให้รัฐบาลกลางมีสิทธิ์ซื้อ Bitcoin ได้โดยตรง แต่จนถึงตอนนี้ยังไม่ได้รับการบรรจุเข้าสู่วาระของสภาคองเกรส ส่วนด้านของอีไรนากัล ซี อี โอ ของบริษัทขุด Bitcoin Braiins แสดงความคิดเห็นว่าการที่ยังไม่มีแผนปฏิบัติการที่ชัดเจน ทำให้สิ่งที่เรียกว่าการศึกษา ดูเหมือนเป็นเพียงแค่กลยุทธ์ถ่วงเวลาเท่านั้น
He's seen as very loyal to Trump, and we know that Trump wants these Fed cuts uh, sooner rather than later. So perhaps if he does emerge as a clear frontrunner, uh, the market might take that very dovishly.
จังหวะการตัดสินใจของรัฐบาลกลางในตอนนี้เหมือนกับคนสั่งอาหารเดลิเวอรี่ที่ลังเลอยู่นานเลยค่ะ เปิดเมนูไปมาแต่ยังไม่กดสั่งสักที ผลก็คือบางรัฐเริ่มทำครัวเองและทดลองเดินหน้ากันไปก่อนแล้วค่ะ หากรัฐบาลกลางยังเอาแต่รีรอ ประเทศหรือพื้นที่อื่นก็อาจจะคว้าโอกาสในตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลไปก่อน และที่น่าอึดอัดยิ่งไปกว่านั้น คือทุกคำจากวอชิงตันในตอนนี้ต้องระมัดระวังเหมือนเดินบนเส้นเชือกเลยค่ะ เพราะถ้าหากเผลอพลาดไปแค่นิดเดียว ตลาดก็อาจจะมองว่านโยบายนั้นไม่มั่นคง และ Bitcoin ก็อาจจะหน้ามืดในทันที และในระยะสั้นการที่ร่างกฎหมาย BITCOIN Act จะผ่านหรือไม่ผ่านนั้น ก็เป็นตัวชี้ชัดค่ะ ว่าแนวคิด Bitcoin เป็นสินทรัพย์สำรองจะกลายเป็นเรื่องจริงหรือเป็นเพียงแค่ลมปาก แต่ถ้าในระยะยาวหากสหรัฐตั้งใจจะเป็นผู้นำในโลกของคริปโต การซื้อ Bitcoin เพียงอย่างเดียวก็คงไม่พอค่ะ แต่นโยบายต้องมั่นคง เหมือนกับตอกตะปูแน่น แต่หากมัวลองเชิงไปเรื่อยๆ ความอดทนของตลาดก็ย่อมหมดลงในสักวันหนึ่ง เวียดนามดูเหมือนจะตัดสินใจชัดเจนแล้วค่ะว่า จะให้กองทัพทางการเข้ามาเล่นในตลาดคริปโตอย่างจริงจังแล้ว เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา รัฐสภาก็ได้ลงมติผ่านกฎหมายอุตสาหกรรมดิจิทัล ทำให้ crypto asset ถูกบรรจุเข้าไปอยู่ในกรอบกฎหมาย และยังถูกแยกตัวออกจากสินทรัพย์เสมือนอย่างเด็ดขาด ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ รัฐบาลยังเตรียมทำโครงการนำร่อง โดยมีการนำตลาดซื้อขายคริปโตเข้าไปไว้ในแผนด้วย และตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมา เงียนดึกจี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังได้เคยประกาศเอาไว้ว่า จะสนับสนุนให้บริษัทฟินเทคทดลองเดินหน้าก่อน เพื่อค้นหารูปแบบการซื้อขายที่ทั้งถูกกฎหมายและยังคงมีความยืดหยุ่น และล่าสุดเวียดนามก็ได้โยนหมากสำคัญอีกครั้งค่ะ โดยสะท้อนให้เห็นอย่างชัดเจนว่าเวียดนามต้องการพาตลาดคริปโตเข้าสู่เส้นทางที่มีมาตรฐานและชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ
In the backdrop that there's a legalization of the cryptocurrencies or virtual assets regulations coming in into effect in twenty twenty-six.
Yeah.
So this event being endorsed by the government, held in uh, Hanoi, the capital city of Vietnam.
ธนาคารทหารแห่งรัฐเวียดนามร่วมลงนามบันทึกความเข้าใจหรือ เอ็ม โอ ยู โดยตรงกับบริษัทแม่ของ Upbit ตลาดซื้อขายคริปโตที่ใหญ่ที่สุดของเกาหลีใต้ ดูนามูเตรียมร่วมกันสร้างตลาดซื้อขายคริปโตที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลดูนามู ไม่เพียงแต่จะจัดหาเทคโนโลยีให้เท่านั้น แต่ยังสนับสนุนครบทุกด้าน ทั้งเรื่องของการกำกับดูแล การคุ้มครองนักลงทุน และการพัฒนาบุคลากร ด้านหวีจงไทย ประธานธนาคารทหารกล่าวว่า ความร่วมมือกันในครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อขับเคลื่อนการเงินดิจิทัลของเวียดนามให้ไปข้างหน้า และยังมีรัฐบาลเองเข้ามารองรับอย่างเต็มที่ ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้ตลาดอย่างเต็มกำลัง
ดูนามูถือเป็นยักษ์ใหญ่ในวงการคริปโตค่ะ ด้วยสินทรัพย์ดิจิทัลกว่า แปดแสนล้านดอลลาร์ในมือ การจับมือกับธนาคารทหารรัฐเวียดนามครั้งนี้ มีคนพูดว่าเป็นตลาดซื้อขายคริปโตแห่งแรกของเวียดนาม แต่ก็ยังไม่ต้องรีบสรุปค่ะ เพราะเวียดนามเองก็มีแพลตฟอร์มอย่าง Bitcoin วี เอ็น ที่ให้ซื้อขายทันทีโดยไม่ต้องลงทะเบียน และยังมี Nami Exchange ค่ะ ที่เปิดทั้งตลาด Spot และ Futures อยู่ก่อนแล้ว แต่ความร่วมมือในครั้งนี้จะต่างออกไปค่ะเพราะอาจเป็นตลาดซื้อขายคริปโตแห่งแรกที่ได้รับการรับรองอย่างเป็นทางการ ภายใต้กรอบกฎหมายใหม่ และตอนนี้เวียดนามก็มีกฎระเบียบที่ชัดเจนขึ้น รวมถึงโครงสร้างพื้นฐานตลาดก็แข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ หากแพลตฟอร์มนี้เปิดตัวไม่เพียงผู้เล่นท้องถิ่นเท่านั้นค่ะที่จะได้รับประโยชน์ แต่นักลงทุนทั่วโลกก็อาจจะมีส่วนแบ่งด้วย
บริษัทจดทะเบียนน้องใหม่ Bullish หรือ บี แอล เอส เอช ได้ถือครอง Bitcoin สองหมื่นสี่พัน เหรียญ ซึ่งมูลค่าพอที่จะซื้อครึ่งประเทศเล็กๆได้ ได้พุ่งขึ้นสู่ท็อป ห้า ของคนรวย ทำให้อีลอน มัสก์ผู้คลั่งไคล้ใน X ต้องหล่นจากอันดับที่ สิบ อัตราส่วนการครอบงำตลาดของ Bitcoin ได้ลดลงจาก หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียงแค่ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้เหรียญ Altcoin เริ่มขยับตัว โดยแม้ว่าดัชนีการลุกขึ้นจะอยู่แค่ สี่สิบ โดยเกณฑ์ผ่านจะต้องอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า แต่เงินทุนที่ไหลกลับอาจทำให้ Altcoin กลับมาฟื้นตัวพร้อมกันได้ สำนักงานครอบครัวลิลิน อาเวเนียกรุ๊ป แสดงความรักต่อ Bitcoin อีกครั้ง โดยเพิ่มการถือครอง Bitcoin อี ที เอฟ ของ BlackRock เป็น สิบหกจุดห้าห้า ล้านหุ้น มูลค่ากว่า หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง พันล้านดอลลาร์สหรัฐ มากกว่าเดือนพฤษภาคมที่ซื้อเพิ่ม หนึ่งจุดแปดห้า ล้านหุ้น เรียกได้ว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ที่ซื้อยิ่งตกยิ่งซื้อ บัญชีอย่างเป็นทางการของ Protocol Stablecoin Level สงสัยจะถูกแฮ็กโดยมิจฉาชีพ ได้ใช้บัญชีทางการโพสต์ลิงก์ AirDrop ปลอม โดยขณะนี้คอมเมนต์ได้ถูกปิดลงแล้ว แนะนำให้ผู้ติดตามระวังและเก็บเงินใน Wallet ให้แน่น จาเรตเดน อดีตนักพัฒนาระดับสูงของ Pump dot Fun ได้รับสารภาพว่าขโมย เอส โอ แอล มูลค่า สอง ล้านดอลลาร์ ระหว่างประกันตัวยังกล้าก่อเหตุอีก ตอนนี้ต้องนั่งรอคำตัดสินสุดท้ายในคุก
และนี่คือเนื้อหาหลักของรายการในวันนี้ค่ะ ช่องของเรามุ่งเน้นวิธีการรวบรวมข่าวสารที่มีคุณค่าในวงการคริปโต บล็อกเชน และเหมืองขุด มีทั้งข่าวสารและรายงานเชิงลึกเลยค่ะ รวมถึงรายการ Investor Code ค่ะ พอดแคสต์ที่เราจะมาเจาะลึกกันถึงเรื่องราวและกลยุทธ์ของนักลงทุน รวมถึงธุรกิจที่เปลี่ยนโลก และทุกคนอยากให้เรามาเจาะลึกถึงเรื่องราวของใครและธุรกิจไหน คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ และหากคุณคิดว่าช่องของเรามีคุณค่า อย่าลืมกดแชร์และกดติดตามค่ะ เพื่อเป็นสมาชิกของช่องเรา และรับเคล็ดลับความมั่งคั่งได้ตั้งแต่ทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เลยค่ะ เรามาเพิ่มความมั่งคั่งในตลาดกระทิงให้กับสินทรัพย์ของเรา เราพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ